วันนี้เขาวิจารณ์กันนะครับว่าคณะรัฐมนตรีแพทองธารหนึ่งหรืออิงหนึ่งหรือเขาเรียกว่าอ่านะคอรมอหนูอิงนะนะครับลูกลูกสาวคุณทักษิณนะครับนะพ่อเป็นไม่ได้เพราะอะไร อ่าเคยติดคุกติดตารางมาก่อนเป็นไม่ได้ก็ให้ลูกเป็นชาดา นะพ่อเคยมีคดงคดีจ้างวานฆ่าหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ศาลยกฟ้องแล้วกลัวจะมีปัญหาเรื่องอ่าอ่าเขาเรียกอะไรจริยธรรมนะครับเรื่องความซื่อสัตย์ก็ให้ลูกสาวเป็นนะครับแล้วมีใครครับสสแปดริ้วกลุ่มคุณธรรมนัส นะครับคุณอรรถกรหรืออะไรก็จำไม่ได้แล้วอันนั้นก็ให้พ่อเป็นนะครับนะเพราะลูกลูก ลูกเป็นเป็นแล้วจะมีปัญหาก็พ่อเป็นคุณธรรมนัสเคยมีคดีติดคุกติดตารางในออสเตรเลียเกี่ยวกับเรื่อง นะส่งออกแป้งนะครับอ่าถ้าบอกส่งออกเฮโรอีนแล้วแกจะโกรธก็อ่าแกก็เคยโดนคดีมันคือแป้งติดคุกอยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยผมยังจำได้เลยคุณผู้กองแกพูดว่ามันคือแป้ง ผมไม่ได้ส่งออก เฮโรอีนผมส่งออกแป้งนะครับ ติดคุกอยู่ที่นิวเซาท์เวลส์ในฐานะเป็นชายฉกรรจ์วัยหนุ่มเก็บองุ่นอะไรของแกก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ติดคุกติดตารางอะไรอ่ะนะแต่ว่ารายงานก็บอกว่าแกติดคุกอยู่ในศาลในในนิวเซาท์เวลส์ออสเตรเลียอะไรเนี่ย อันนั้นก็กลัวจะมีปัญหาเรื่อง ฝ่าฝืนจริยธรรมไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็ส่งน้องชายเป็นนะครับนะ นะก็หลายๆคนก็ส่งลูกเป็นบ้างหลานเป็นบ้าง บุตรบุญธรรมบ้างคุณสุเทพก็ส่ง บุตรบุญธรรมมั้ง รู้สึกจะคุณอะไรเอกนัฏพร้อมพันธุ์หรือไงอ่ะ นะน่าจะเป็นบุตรบุญธรรมคุณสุเทพนะกปปสอ่ะอันนั้นก็คุณสุเทพก็เป็นไม่ได้นะครับ ก็รัฐบาล ชุดนี้ได้ฉายาว่าครม.ครอบครัว นะ Family Cap Cabinet ก็หมายความว่าเวลาตรวจคุณสมบัติเนี่ย ไอคนที่ จะเป็นรัฐมนตรีจริงๆเนี่ยคุณสมบัติแม่ง มีความเสี่ยงความเสียวก็เป็นไม่ได้ ก็ต้องเอาลูกเอาหลานเอาเมียเอาบุตรบุญธรรมเอาอะไรต่างๆเอาพ่อมามาเป็นแทน แต่คนที่เป็นจริงๆเนี่ยคือคนที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเช่นคุณทักษิณเป็นนายกตัวจริงลูกสาวอิงมาเป็นนายกหรือเปล่าเนี่ยสังคมเขาก็มีมองกันแบบนั้นอ่ะ ผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณเป็นนายกตัวจริงนะ เป็นความเชื่อของกูส่วนตัวนะกูไม่ได้ไปโน้มน้าวใครหรอกแต่กูเชื่อว่า ทักษิณคิดทุกอย่าง นะเป็นคนคิดทุกอย่างในการบริหารประเทศและอิงทำนะผมก็เชื่อว่านายกของเราคือนายกทักษิณส่วนอิงก็แค่ผมมองนะส่วนตัวนะกูมองว่าเป็นแค่หุ่นเชิดร่างทรง อันนี้เป็นความคิดของกูคนเดียวนะไม่ได้เกี่ยวอะไรใครคนอื่น นะอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนนี่เป็นความเชื่อของกูอ่ะ กูจะเชื่อแบบนี้ นะกูเชื่อแบบนี้พี่น้องประชาชนไม่รู้จะเชื่อเหมือนเหมือนกูหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะครับส่วนคุณชาดาแกก็อยากจะเป็นแต่ว่าเป็นไปเดี๋ยวแม่งก็มีปัญหาด้านจริยธรรมหรือเปล่าเคยโดนคดีจ้างวานฆ่าหรืออะไรอ่ะแล้วก็ศาลยกฟ้องนะก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วตามรัฐธรรมนูญนะนะ แต่แกก็ดูแล้วเสียวๆหรือเปล่านะบางคนบอกว่า ชาดาไม่อยากเป็น เพราะเป็นห่วงอุ้งอิงผมว่าไม่ใช่หรอกชาดาห่วงอนุทินนั่นเองเพราะอนุทินเป็นคนเสนอ เสนอชาดาไปเป็นรัฐมนตรีเกิดสมมติว่า มีปัญหาเรื่องจริยธรรมขึ้นมาก็ซวยแต่ว่าที่ผ่านมาอนุทินก็เสนอชาดาไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากคุณเรืองไกรดิ ลองไปยื่นตรวจสอบซิว่าเอ้าคราวที่แล้วอนุทินก็เสนอชาดาไปเป็นรัฐมนตรีไปแล้วนี่ ฮะต้องต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญไหม ว่าการที่อนุทินเนี่ยเสนอชาดาเนี่ยผิดจริยธรรมหรือเปล่าแหมนะมันเสียวอยู่เหมือนกันนะ เออเพราะคราวที่แล้วเศรษฐาไปแต่งตั้งใคร ทนายถุงขนมไปก็หลุดจากเก้าอี้ไปแล้วเออนะครับแล้วคราวที่แล้วเศรษฐาก็ไปแต่งตั้งธรรมนัสไปแล้วนะครับแล้วลุงป้อมก็ไปเสนอธรรมนัสไปเป็นรัฐมนตรีคราวที่แล้วอะอย่างนี้ลุงลุงป้อมจะโดนพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่ายุบพรรคไหมนะอันนี้ก็น่าคิดนะเพราะว่าปัญหาเรื่องผิดจริยธรรมเนี่ยของนักการเมืองเนี่ยแม่งตีความได้กว้าง อะไรที่ดูแล้วแม่งไม่เข้าท่าเข้าทางเนี่ยมันมีปัญหาเสี่ยงหมด นะครับเพราะนั้นคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับ เราอยากเราอยากเขาไม่ต้องพิจารณาความรู้ความสามารถในการบริหาร ในการบริหารประเทศเขาดูจากว่าอ่าหนูเป็นลูกใคร อ่านะครับอ่าหนูเป็นลูกทักษิณก็อ้าวเป็นนายกได้อ่าหนูเป็นหนูเป็นน้องชายใครผู้กองธรรมนัสอ้าวเป็นรัฐมนตรีได้ อ่าอ่าคุณเป็นใครลุงเป็นใครครับอ๋อเป็นพ่อสสแปดริ้วอ้าวเป็นได้นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอ่าอ่าหนูเป็นลูกใครครับลูกสาวพี่ชาดาอ้าวเชิญเลยครับ อ่านะครับคือเดี๋ยวนี้เอ่อการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดนี้เป็นระบบอุปถัมภ์ คือเป็นระบบแบบครอบครัวพ่อเป็นไม่ได้ก็เอาลูกมาเป็นนายกนะอ่าเอาเอาลูกมาเป็นรัฐมนตรีอันนี้ลูกเป็นไม่ได้ก็เอาพ่อมาเป็น นะก็แบ่งกันไปแบ่งกันมานะครับก็มันก็เป็นสมบัติของตระกูลแต่ละตระกูลไปก็ อยากจะบอกว่าอะไรสงสารประเทศไทย กูอยากจะบอกว่าสงสารประเทศไทยคนที่มาเป็นรัฐมนตรีคนที่เป็นนายก เป็นพวกเด็กฝึกงานไม่มีประสบการณ์ นะเป็นแค่ร่างทรงของคนในครอบครัวกูบอกตรงว่าสงสารประเทศไทย นะคือต่อไปเนี่ยใครจะเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีแม่งไม่ไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรหรอกนะแค่ดูว่าแม่งลูกใครตระกูลชินวัตรหรือเปล่าอะไรแค่นี้พอแล้ว คือสงสารประเทศไทยเนี่ยเพราะการพัฒนาประเทศเนี่ย คนที่เป็นนายกมันต้องเป็นผู้นำไม่ใช่เป็นนอมินี นะครับอันนี้คือหลักสากลทั่วโลกเลยต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจริงๆไม่ใช่ว่ามีอะไรอ่าปรึกษาพ่อก่อนอ่าเดี๋ยวหนูปรึกษาพ่อก่อนอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะ เพราะคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเป็นนายกเนี่ยมันมันทั้งทั้งนายกรัฐมนตรีมันต้องมีความรู้ความสามารถอันนี้เป็นความเห็นของผมนะแล้วก็เป็นหลักการในระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกมันต้องเป็นคนเก่ง มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถไม่ใช่ว่าอ๋อหนูลูกพ่อรู้ไหมหนูเป็นใครเป็นเพราะพ่ออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ work นะอืมนะ ก็พี่เดก็ให้ความรู้กันเต็มเหนียวนะอืม อืม มีอะไรบ้างครับเออสบายสบายนะครับ เออนะว่ากันไปครับ เป็นไงครับอืม หญิงอายุหกสิบห้าโดนหลอกลงทุนมิจฉาชีพพาไปกดเงินถึงธนาคารศูนย์ไปหกแสนเนี่ยไม่ใช่ เอฟ ซี พี่เด เอฟ ซี พี่เดแม่งต้องตลาดอย่าไปหลงเชื่อเขานะ อืมนะครับ อย่าหลงเชื่อคนง่ายนะครับ นะครับเนี่ยหลงเชื่อคนง่ายเนี่ยมันอย่าไปเชื่อคนนะฟังรายการพี่เดนะเชื่อคนยากหน่อยอย่าไว้ใจคนง่ายอืม อืม อืม นะครับธรรมนัสยื่นลาออกจากกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐแล้วไปนั่งอยู่ตรงบริเวณที่นั่งประชุมสภาของพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับลาออกทั้งหมดหกคนประกอบไปด้วยผู้กองธรรมนัสไผ่ลิก อรรถกรนะครับสสแปดริ้วบุญยิ่ง นะบุญสิงห์นะครับสัมพันธ์ นะยื่นใบลาออกกรรมการแล้วก่อนมีการประชุมใหญ่ นะครับนะนะครับนะครับแล้วก็ไปนั่งที่ของพรรคเพื่อไทยจริงๆกฎหมายของพรรคการเมืองเขาห้ามสสลาออกจากพรรคนะถ้าลาออกปุ๊บสิ้นสภาพ ผมก็อยากจะให้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยลองไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญนี้ การที่เขา ไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยทั้งๆที่พรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้ว นะครับไม่ได้สนับสนุนรัฐบาล แล้วสส ไปสนับสนุนรัฐบาลเนี่ย ถือว่า ลาออกจากความเป็นสมาชิกหรือยัง นะ และก็มีปัญหาเรื่องจริยธรรมหรือไม่ลองลองลุงป้อมลองไปปรึกษาเรืองไกรดูนะว่ามันยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะในเมื่อเขาพูดชัดเจนเลยว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับ อ่าพรรคพลังประชารัฐแล้วผู้กองเนี่ยให้สัมภาษณ์ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐแล้วผมไม่เกี่ยวแล้วไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้เข้าไปแล้ว นะนะครับแล้วก็ไปนั่งอยู่ทางพรรคเพื่อไทยแล้วอย่างนี้ถือว่า ผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่หรือถือว่าสิ้นสภาพไหม น่าจะส่งตีความไปยัง ปปชหรือว่าศาลรัฐธรรมนูญอันนี้มันก็น่าคิดนะ นะครับนะ มันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะผมว่ามันมันน่าคิดนะ นะครับนะเหมือนกับพรรคของหญิงหน่อยพรรคไทยสร้างไทยหกเสียงไปยกมือให้กับ นะทางพรรคเพื่อไทยไปยกมือให้อิงเป็นนายก ทั้งทั้งที่พรรคก็ไม่ได้มีมติว่าจะต้องไปเลือกใคร อันนี้ก็ถือว่าผิดจริยธรรมร้ายแรงไหมไม่ซื่อสัตย์สุจริตไหมอันนี้น่าคิดนะ สิ้นสภาพไหมฝ่าฝืนมติพรรค มันน่าคิดนะครับ นะเรื่องจริยธรรมเนี่ยผมว่ามันมันเป็นเรื่องที่กว้างตีความได้กว้างมันดูแล้วมันไม่ไม่น่ารักวิญญูชนมองไม่ดีอยู่พรรคนี้แต่ไปนั่งอ่าตรงพรรคนั้นพรรคนี้อันนี้มันน่าต้องกลับไปคิดไหมลองไปดูนะเออน่าคิดนะ อืมมงขนยาหกล้านเม็ด ตำรวจเชียงรายสกัดจับชาวมงหกคนซิ่งแหกด่านขนยาบ้าหกล้านเม็ดสารภาพทำมาแล้วสามครั้งได้ค่าจ้างเที่ยวละสามแสนเฮ้ยรายได้ดีนะอืมรายได้ดีฝากนายกดูแลด้วยนะครับอืม อืม เอ่อนายกอิงให้สัมภาษณ์รัฐบาลไม่มีเวลาฮันนีมูนแล้วนักเศรษฐศาสตร์ชี้โจทย์ เศรษฐกิจวันนี้ยากขึ้น นะครับนะเพราะนั้นต้องรีบแก้ปัญหาเร็ว นะก็ดูซิว่าจะมีสติปัญญาอะไรไหมเห็นพูดแต่เพียงว่าทีมเราเก่งและตัวเองเก่งไหม เราเป็นหัวหน้าทีมเราต้องเก่งนะฮะ นะนายกอิงนะ นะนะครับเอ่อนะครับคุณต้องพิสูจน์นะครับว่าคุณเป็นนายกเนี่ยคุณเก่งจริงๆมีสติปัญญามีสมองมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์นะ คุณต้องแสดงว่าคุณมีมีสติปัญญานะไม่ใช่มีอะไรก็ถามพ่อถามพ่อนะครับไม่ได้นะครับเป็นนายกนะผู้นำประเทศนะ อืมนะครับอืม อืม นะครับ อืม สบายสบายนะครับอืม อืม มีอะไรที่น่าสนใจนะอ่ะพี่เดก็ดูไป เออ อืม อืมนี่อะไรครับเนี่ย กูรูใหญ่ไพศาล พืชมงคลจับตาปปชอาจจะต้องติดคุกทั้งคณะ หากศาลอาญาทุจริตรับฟ้องปมวีระฟ้องหลายกระทงอืมนะครับอืมวีระไปฟ้องอะไรเขาอีกหลายกระทงนะ อืมนะครับเรื่องให้เปิดเผยรายงานการไต่สวนลุงป้อม อืม ก็ดูกันต่อไปนะครับจะติดคุกหรือไม่อย่างไร เอ่อนะ อืม มีอะไรน่าสนใจไหม อืม มีอะไรน่าสนใจครับ อืม พูดไปหมดแล้วมั้งเนี่ยอืม นะครับ เอาเตือนภัยครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัยประชาชนอย่ารับโทรศัพท์เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วย หกเก้าเจ็ด หกเก้าแปดแล้วก็หกหกเป็นมิจฉาชีพโทรมาจากต่างประเทศครับ นะครับสำนักงานตำรวจเตือนนะครับเบอร์หกเก้าเจ็ดเบอร์หกเก้าแปดเบอร์หกหกเป็นมิจฉาชีพโทรมาจากต่างประเทศอย่ารับโทรศัพท์นะครับ นะครับมิจฉาชีพนะแม่งโจรเยอะจริงๆเลย อืม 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 นะครับมีอะไรที่น่านะอ่าเอาคดีบิ๊กโจ๊กหน่อยครับบิ๊กโจ๊กเตรียมพยานหลักฐานสู้ปมสอบวินัยร้ายแรงคณะกรรมการสอบเสร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้แล้ว นะครับอืมนะความคืบหน้าไปแล้วครับมีท่านพลตำรวจเอกสราวุธ รองผบตรเป็นประธานสอบวินัยร้าย